พระที่ท่านโตทำครั้งแรกตั้งแต่ยังเป็นพระลูกวัดจนได้สมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติโสพล พระรุ่นนี้ผสมด้วยน้ำผึ้งและน้ำอ้อยทั้งนั้น เนื้อพระจะแห้งเปราะและแตกหักง่าย ตอนมาเป็นสมเด็จแล้วจึงมาใช้น้ำมันตังอิ้ว หลวงวิจารณ์เจรนัยเป็นผู้แนะนำให้ใช้น้ำมันตังอิ้วตั้งแต่นั้นมา พระสมเด็จแต่ละพิมพ์แต่ละชนิด ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตท่านสร้างเป็นพุทธบูชาและแจกฟรีไม่มีการซื้อขาย จึงไม่จำเป็นต้องทำตำหนิหรือเครื่องหมายอื่นใดไว้ที่องค์พระ ส่วนเส้นข้างหรือหวายผ่าซีกที่ครอบองค์พระ ชิดซ้ายบ้างขวาบ้างไม่เท่ากัน เกิดจากคนตัดพิมพ์ไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์ จะเอามาเป็นมาตรฐานตายตัวไม่ได้การสร้างพระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต ท่านสร้างในวาระและเวลาว่าง